บริษัท CHUMPHOL แปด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  ศูนย์รวมสินค้าเครื่องมือช่าง เครื่องมือการเกษตรครบวงจร ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ สี่ ถนนรามอินทรา เปิดบริการทุกวันด้วยสินค้าคุณภาพแบรนด์ดังจากต่างประเทศ หลากหลายยี่ห้อ คุณสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ พร้อมอะไหล่แท้ ต้องที่บริษัท CHUMPHOL แปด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  เปิดบริการทุกวันค่ะ
รูปแบบการใช้งาน เหมาะกับงานเชิงธุรกิจขนาดเล็ก งานล้างแอร์ car care และล้างพื้นบ้านทั่วไป เป็นมอเตอร์ induction สองพันสองร้อย วัตต์ แรงดัน หนึ่งร้อยสามสิบ บาร์ สามารถปรับลดแรงดันได้ ระบบการทำงานเป็นระบบบายพาส หากหยุดการทำงานเป็นเวลานานให้ปิดสวิตช์ น้ำหนัก สิบหกจุดห้า กิโล ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม มาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่มาพร้อมตัวเครื่อง ตัวเครื่อง ปืนสั้น หัวฉีดแบบปรับองศาได้ หัวฉีดโรเตอร์เจ็ต ก้านต่อปืนยาว copper เสียบก๊อก copper สวมเร็ว ฟิลเตอร์ทางน้ำเข้า สายฉีด สายยาง แบบจุ่ม พร้อมตัวกรอง ชุด O-ring พร้อมฝาปิดน้ำมันเครื่อง เข็มทำความสะอาดปลายปืน ใบรับประกันสินค้า คู่มือการใช้งาน